Hello my the sixth grade student of บุญแสวงวิทยา School นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนบุญแสวงวิทยาทุกๆ คนนะครับ คลิปนี้นะครับครูประสานจะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการทำใบงานนะครับ ใบงานที่ครูได้สอนทางไลฟ์ไปนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับไม่เข้ามาชม หรือบางคนชมแล้วไม่เข้าใจนะครับ ครูประสานก็จะทบทวนให้นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ myself นะครับ myself ก็คือเรื่องของตัวเราเองนะครับ เรื่องของตัวเราเอง ทีนี้เราก็จะเรียนรู้ผ่านทางการทำใบงานนะครับ ผ่านทางการทำใบงานนะครับ ใบงานนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ใบงานนะครับ ใบงานของเราที่เราจะทำนะครับ ก็จะมี หัวข้อว่า my card นะครับ my card ก็คือบัตรของฉันนั่นเองนะครับ บัตรของฉันนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ หัวข้อนะครับ my card ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนที่ต้องติดภาพนะครับ ติดภาพของนักเรียนเองนะครับ ติดภาพให้เห็นหน้าชัดเจนนะครับ ติดภาพให้เห็นหน้าชัดเจนนะครับ เห็นหน้าของนักเรียนชัดเจนนะครับ ทีนี้ส่วนตรงอื่นมีอะไรบ้างหัวข้อนะครับ หัวข้อที่เราต้องเขียนนะครับ คือ name นะครับ name name ก็คือชื่อของนักเรียนนะครับ ชื่อของนักเรียนนะครับ ชื่อของนักเรียน นักเรียนก็เขียนชื่อลงไปนะครับ อ่า นักเรียนชื่ออะไรก็เขียนไปนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านามนะครับ เอาชื่อเลยนะครับ อ่า ชื่อก็เขียนไปเลยครับ อ่า นี่ชื่อประสานนะครับ ต่อไป surname นะครับ surname ประโยคต่อไปคือ surname surname ก็คือนะครับ ก็คือนามสกุลนะครับ นามสกุลนะครับ นามสกุลก็ตรงนี้นะครับ นามสกุลก็เขียนลงไปครับ อ่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์ตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่านะครับ ต่อไปก็ date of birth นะครับ date of birth ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับ date of birth วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เขียนลงไปครับวันเดือนปีเกิดเริ่มจากวันที่ก่อนนะครับ วันที่ตามด้วยเดือนนะครับ ตามด้วยเดือนนะครับ ตามด้วยปีคศนะครับ ปีคศที่เราเกิดนะครับ วันที่เดือนคศนะครับ วันที่เดือนคศนะครับ ที่เราเกิดนะครับ หัวข้อต่อไป age นะครับ A G E age คืออายุนะครับ อายุอ่าเราก็ใส่ไปครับ อายุเราเท่าไหร่นะครับ ของนักเรียนอ่าสิบสองปี นักเรียนก็ใส่ไปสิบสองปี year เออเติม s นะครับ year เออเติม s นะครับนะอย่าไปใส่ตามครูนะครับ นี่อายุครูนะครับ year เออนะครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปคือ nationality nationality นะครับ nationality ก็คือสัญชาตินะครับ สัญชาติแล้วก็ใส่ไปครับเราคนสัญชาติอะไรนะครับ ทุกคนก็สัญชาติไทยแน่นอนครับ สัญชาติไทยแน่นอนนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับนะ เราก็เริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากชื่อของเรานะครับ เราก็ใส่ชื่อไปนะครับ นามสกุลก็ใส่นามสกุลไปนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ อายุครับ แล้วก็สัญชาติครับ สัญชาตินะทีนี้หน้าต่อไปนะครับ ตอนนี้ของนักเรียนให้ทำอยู่ในหน้าเดียวนะครับ ในกระดาษ เอ สี่ หน้าเดียวนะครับ ของครูนี่ทำเป็น PowerPoint นะเพราะนั้นครูไม่สามารถโชว์ทั้งหมดในหน้าเดียวได้นะครับ ก็ต้องทำเป็นสองหน้าหรือสามหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูหัวข้อต่อไปที่จะอยู่ในใบงานนะครับ หัวข้อต่อไปที่จะอยู่ในใบงานนะครับ อ่า คือ hometown hometown คืออะไร hometown ก็คือหมู่บ้านที่นักเรียนอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ นะ hometown ก็คือบ้านเกิดนะครับ บ้าน hometown แปลว่าบ้านเกิดนะครับ หมู่บ้านบ้านที่เกิดนะครับเกิดที่ไหนนะครับ แต่เราก็เอาเอาบ้านปัจจุบันนะครับ หมู่บ้านปัจจุบันที่เราอยู่นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ อ่า หมู่บ้านอะไรนะครับ เช่นเราบอกว่าบ้าน อ่า บ้าน อ่า ทุ่งมะพร้าว อ่า อ่า บ้านทุ่งมะพร้าว บ้านฝายท่า นี่นะครับ บ้านลำแกน อ่า บ้านลำแกน หรือบ้าน อ่า ลำพีอะไรนี้นะครับ หรือบ้านเขากล้วย อ่า อย่างนี้นะครับ บ้านใดก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ บ้านอะไรนะครับ หรือถ้าเราไม่ไม่ใส่คำว่าบ้านนะครับคำว่าบ้านเราอยากเอาคำว่าบ้านออกนะครับ อ่า ถ้าเราเอาคำว่าบ้านออกเราต้องใส่อะไร เราก็ต้องใส่คำว่า village ไปข้างหลังแทนคำว่าหมู่บ้านนะครับ village แปลว่าหมู่บ้านนะครับ เขากล้วย village นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าชื่อบ้านนะครับ ชื่อบ้าน อ่า บ้านเขากล้วยบ้านอะไรพวกนี้นะครับ เป็นชื่อเฉพาะนะครับ ชื่อเฉพาะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ บ้านเขากล้วย อย่างนี้นะครับ บ้านเขากล้วยนะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ ถ้าฝรั่งเขาถามว่าไอ้บ้านคืออะไรนะ What is the meaning of บ้าน in English เราก็บอกว่า village นะครับ village นะ ต่อไป หัวข้อต่อไป country country คือประเทศนะครับอ่าเราอยู่ประเทศไทย เราก็พิมพ์ไปครับ Thailand อ่านะครับ Thailand ต่อไป address นะครับ address address คือที่อยู่นะครับที่อยู่ที่อยู่นะครับ เราก็พิมพ์ไปครับ เริ่มต้นจากบ้านเลขที่นะครับอ่าอย่างของครูก็อ่าของครูก็ thirty seven slash eleven นะครับ ก็ใส่ไปบ้านครูนะครับ ตามด้วยชื่อบ้านที่เราอยู่นะครับอ่าบ้านที่เราอยู่อ่าชื่อบ้านแล้วก็มีคอมมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยตำบลนะครับตำบลตำบลที่เราอยู่นะครับอ่าต่อด้วยอำเภอท้ายเหมืองอ่าต่อด้วยจังหวัดนะครับ จังหวัดพังงา เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้อีกทีนะครับว่าการพูดว่าตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเนี่ยเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้นักเรียนกรอกข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ บ้านเลขที่ตามด้วยชื่อบ้านบ้านอะไร ตามด้วยตำบลนะครับ บางคนก็ตำบลลำแก่น บางคนก็ตำบลทุ่งมะพร้าว บางคนก็ตำบลลำพีก็ใส่ไปนะครับอำเภอท้ายเหมืองครับอำเภอท้ายเหมืองนะครับ แล้วก็พังงานะพังงา province จังหวัดพังงาครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปครับ occupation ก็คืออาชีพนะครับ นักเรียนก็มีอาชีพเดียวนะครับ ก็คือ student นะครับ student แปลว่านักเรียนนะครับ ต่อไป school of name school name school name ก็คือชื่อของโรงเรียน ชื่อของโรงเรียนนักเรียนก็ใส่ไปครับ บุญแสวงวิทยา อย่าลืมใส่คำว่า school ด้วยนะครับ school นี่ใส่ข้างหลังครับ เป็นคำนาม เป็นสิ่งที่บอกบ่งบอกว่าบุญแสวงวิทยานี่คืออะไรก็คือ school คือโรงเรียนนะครับ ต้องใส่ข้างหลังด้วยนะครับ บุญแสวงวิทยา school นะครับ เกรดนะครับ เกรดก็นักเรียนก็ใส่ไปเลยครับ นักเรียนอยู่ the sixth grade นะครับ the sixth grade ก็คือเลขหกนี่เองนะครับ เกรด six นะครับ เกรด six ก็คือประถม six นะครับ the sixth grade นะครับ telephone number นะครับ telephone number ก็หมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียนนะครับ ของนักเรียนหรือเบอร์โทรศัพท์ของของใครไม่มีก็เบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองที่ติดต่อได้นะครับ อ่าของครูก็ zero nine three seven one three four nine eight six นะครับ ศูนย์เก้าสามเจ็ดหนึ่งสามสี่เก้าแปดหกนะครับ นี่คือหัวข้อนะครับที่เราจะต้องทำลงไปนะครับทำลงไปในใบงานของเรานะครับ ในใบงานของเรานะครับ ทีนี้ใบงานของเราทำอย่างไรบ้างทำอย่างไรบ้างนะครับทำอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนนะครับ ลบตรงนี้ก่อนอ่าลบออกก่อนนะครับอ่าใบงานของเรานะครับ รูปแบบการทำนะครับข้อหนึ่งก็คือทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับทำในกระดาษ เอ สี่ อ่าทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับ โดยสองวิธีนะครับ โดยสองวิธีหนึ่งนักเรียนเขียนเองนะครับ เขียนเองเลยนะครับ เขียนเองทุกอย่างเลยนะครับ เขียนเองนะครับสองทำในคอมพิวเตอร์นะครับทำในคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งคือเขียนเองนะครับ เขียนเองสองคือใช้คอมพิวเตอร์ทำนะครับทำเป็นแนวแนวอะไรครับ แนวตั้งนะครับทำเป็นแนวตั้งนะครับ หัวข้อแน่นอนอยู่กลางๆ my my card นะครับ ตามด้วยรูปถ่ายของเรานะครับ รูปถ่ายของเรานะครับ ถ้าทำด้วยคอมพิวเตอร์นักเรียนก็ออกแบบเอานะครับ จะให้รูปถ่ายเป็นอย่างไรนะครับนะครับ การตกแต่งนะครับ ก็ตกแต่งได้ทั้งทั้งทั้งหมดเลยครับทั้งแผ่นเลยครับ จะตกแต่งยังไงออกรูปยังไงทำลายยังไงเรื่องของนักเรียนนะครับ แต่ดูแล้วอย่าให้มันทับตัวอักษรนะครับ อย่าให้ทับตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวจะอ่านไม่ออกนะครับนะอย่าให้ทับตัวหนังสือจะอ่านไม่ออกนะครับ การตกแต่งก็อาจจะหารูปมานะครับ รูปอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ รูปสนุกสนุกของเรานะครับ มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้ในใบงานนะครับนะครับ อันนี้คือรูปรูปแบบรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบที่ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ข้างล่างนี่ก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เป็นข้อมูลทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่นี้นะ หน้าที่สองด้วยนะครับ เอามาใส่ในหน้าเดียวกันให้หมดเลยนะครับ จนถึงจนกระทั่งถึง telephone number นะครับอ่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปรูปแบบหนึ่งทำยังไงอ่าทำเป็นแบบว่ามีหัวข้อ my card นะครับ แล้วก็เป็นรูปใหญ่เลย เป็นรูปใหญ่เลย ติดรูปใหญ่เลยอ่ารูปใหญ่เลยให้เห็นชัดไปเลย รูปใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็มีหัวข้อปกตินะครับ มีหัวข้อปกติอย่างนี้นะครับอ่ามีหัวข้อปกติ จริงๆ แล้วตรงนี้ต้องตีกรอบด้วยนะครับ ตีกรอบให้สวยงามนะครับ ตีกรอบให้สวยงามด้วยนะครับ นี่คือเรื่องของใบงาน My Card นะครับ สรุปก็คือ การการทำนะครับทำในกระดาษ เอ สี่ โดยนักเรียนเขียนเองนะครับ สองทำในคอมพิวเตอร์นะครับ ทำในคอมพิวเตอร์แล้วปริ้นออกมานะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนจะเลือกวิธีไหนนะครับตามความสะดวกของตัวเองนะครับ ทีนี้สุดท้ายนี้ นะครับสุดท้ายนี้ อ่ามีเรื่องเพิ่มเติมนะครับมีเรื่องเพิ่มเติมก็คือการเข้าไปใช้ซูมนะครับ การเข้าไปใช้ซูมของนักเรียนของผู้ปกครองนะครับ นะครับเวลาเขาเขาสอนผ่านซูมนะครับเขาจะต้องส่ง นัดหมายไปให้กับนักเรียนนะครับ ส่งนัดหมายไปให้กับนักเรียนว่า นักเรียนจะต้องเข้าไปเรียนในวันไหนและเข้าไปในลิงก์อะไรนะครับเพราะว่า มันจะเข้าเข้าเข้าโดยไม่มีลิงก์ไม่ได้นะครับเข้าโดยแบบไม่มีตัวเลขก็ไม่ได้ไม่มีเลข เลขเข้ารหัสเข้าก็ไม่ได้นะครับทีนี้เวลาก็เชิญไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องดูนะครับก็คือเรื่องของ topic นะครับ topic นะครับต้องดู topic ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ข้างบนนี้คือผู้เชิญนะครับใครเป็นคนเชิญเราเข้าไปใช้ซูมนะครับ โรงเรียนบุญแสวงวิทยานี่นะครับเชิญเข้ามาใช้นะครับใช้ในการเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราต้องดูนี่นะครับ topic นะครับจำไว้เลย เขาเชิญเข้าไปดูเข้าไปเรียนเรื่องอะไรนะครับนี่ของครูภาษาอังกฤษป หก เรื่อง Myself นะครับ แต่ทีนี้ตรงที่สำคัญกว่าก็คือตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ นะครับก็คือวันเวลานะครับวันเวลาที่เขาจะเรียนกันนะครับ วันเวลาที่เขาจะเรียนกันถ้านักเรียนไปเข้าวันอื่นเนี่ยมันเข้าไม่ได้ครับ หรือเอาของที่เป็นของที่เป็นลิงก์ที่เป็นคำเชิญของวันอื่น นะครับวันอื่นที่ไม่ใช่วันที่เป็นปัจจุบันนะครับที่ไม่ใช่วันที่เป็นปัจจุบันก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเวลาเราดูเราสังเกตด้วยนะครับว่า วันที่เขาเชิญไปเนี่ย คือวันที่นักเรียนต้องเรียนหรือเปล่าคือวันปัจจุบันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เวลาไหนที่เขาเชิญเข้าเรียนนะครับ ถ้าเข้าไปช้าบางทีเขาเลิกแล้วนะครับเขาเลิกแล้วพอเลิกแล้วคนที่เชิญคนที่เชิญก็คือ host host เนี่ยเขาจะปิดแล้ว นะครับนักเรียนก็ไม่ได้เรียนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับดูเวลาด้วยนะครับนี่สังเกตที่เวลานะครับจะได้รู้ว่า ลิงก์ที่เขาเชิญไปมันเรียนวันไหนครับ ทีนี้เวลาเราเข้าไปนะครับการเข้าไปก็คือ หนึ่งก็คือนักเรียนกดที่นี่เลยครับกดที่ลิงก์เลย การเข้าเรียนซูมนะครับกดที่ลิงก์เลยครับตัวสีน้ำเงินที่มันยาวๆอย่างเงี้ยมีตัวเลขอยู่อย่างเงี้ยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยทีนี้บางคนคนที่เชิญบางคนเนี่ยเขาได้ไม่ได้ไม่ได้กำหนด ไอ ดี มา หรือไม่ได้ไม่ได้กำหนดรหัสมาก็เข้าเลยอัตโนมัติเลยครับ นะครับเนี่ยบางบางคนเขาจะก็จะกำหนด ไอ ดี ไอ ดี มานะครับเราก็พิมพ์ ไอ ดี นี้นะครับ บางคนก็กำหนดรหัสมาแล้วก็พิมพ์รหัสไปด้วยนะครับเวลาเราเข้าไป นะครับ ถ้าเขาไม่กำหนดก็ถ้าไม่กำหนดเลย เข้าตรงนี้ปุ๊บมันก็ได้ทันทีครับ แต่ถ้าถ้าเขากำหนดถ้าเรากดเข้าตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้อ่านะครับ ในนี่คือการเข้าเข้าโดยกดลิงก์เข้าไป แต่เราต้องมีแอป Zoom นะครับ เราต้องมีแอป Zoom เราถึงเข้าได้นะครับ เราต้องโหลดแอป Zoom ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ไม่ผ่านลิงก์ทำยังไง เราต้องผ่านตัวนี้ครับ ผ่านตัวนี้ ผ่านตัวนี้หมายความว่าอะไร เวลาผู้ปกครองหรือนักเรียนไปกดที่ที่แอปเลยนะครับ กดที่แอปเลย กดที่ตัวแอปเลยแอป Zoom ที่เป็นรูปเหมือนวิดีโอนั่นแหละนะครับ เวลาเราไปกดที่แอป Zoom นะครับ แล้วเราเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมันก็จะมีให้เลือก เราก็เลือกตรงนี้ Join Zoom Meeting นะครับ เลือก Join Zoom Meeting หมายความว่าเราอยากเข้าไป Meeting ด้วย เราอยากเข้าไปดูด้วย มันก็จะถามรหัสตรงนี้ครับ อ่า ทีนี้เราต้องบันทึกรหัสนี้ไปหรือเขียนลงไปในกระดาษก็ได้ครับ เราก็พิมพ์เข้าไป ไอ ดี คืออะไร เราต้องพิมพ์นะครับ ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เราก็ยังไงเราก็เข้าไปไม่ได้ครับ อ่า ไม่มีทางเข้าไปได้เลยครับ ทีนี้บางคนเชิญแล้วเขาจะกำหนดรหัสมา เราก็ใส่รหัสไปด้วยนะครับ พอกด Meeting ไอ ดี ปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่การพิมพ์รหัส ถ้าเขาไม่กำหนดรหัสมา ก็มันก็เข้าได้เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเรากดผ่านแอปนะครับ ผ่านตัวแอปเลย จะต้องเขียนบัญ ไอ ดี นี่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่นั้นก็จะเข้าไม่ได้นะครับ จะเจอปัญหาว่า เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้ เข้าไปเรียนไม่ได้ เพราะนั้นเข้าไปเรียนไม่ได้มีอยู่สองสาเหตุนะครับหนึ่งไปสามสาเหตุหนึ่งไม่มีแอป Zoom สองไม่รู้ ไอ ดี ไม่รู้ ไอ ดี ไม่รู้รหัสนะครับสองคือไม่รู้ ไอ ดี ไม่รู้รหัสนะครับสามคือไปเลือกเลือกคำเชิญผิดวัน ไปเลือกคำเชิญผิดวัน นั่นคือก็จะเข้าไม่ได้นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการใช้เทคโนโลยีนะครับ อย่าเบื่อนะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะเรียนด้วยเทคโนโลยีตลอดไปก็ได้นะครับ มันไม่แน่ครับ เพราะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเรียนที่โรงเรียนหรือเรียนที่บ้านนะครับ การเรียนทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า Goodbye see you at school พบกันที่โรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ